ประธานองคมนตรีตรวจเยี่ยมเยาวชนสานใจไทยสู่ใจใต้ที่จังหวัดสมุทรปราการ ประธานองคมนตรีและคณะตรวจเยี่ยมเยาวชนโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ รุ่นที่ 42 ที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับครอบครัวอุปถัมภ์ในจังหวัดสมุทรปราการ วันที่ 2 พฤษภาคม 2567 พลเอก สุรยุทธ์ จุลานนท์ ประธานองคมนตรี นายกมูลนิธิ สานใจไทยสู่ใจใต้ พร้อมคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมเยาวชนและครอบครัวอุปถัมภ์โครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ รุ่นที่ 42 ณ สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสมุทรปราการ ซอยสุขสวัสดิ์ 39/1 ตำบลบางพึ่ง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีนายศุภมิตร ชิณศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมด้วยนายสมศักดิ์ แก้วเสนา ปลัดจังหวัดสมุทรปราการ นายอานนท์ บูรณภักดี นายอำเภอพระประแดง นายไพศาล พรหมยงค์ ประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสมุทรปราการ และคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสมุทรปราการให้การต้อนรับ โครงการ สานใจไทย สู่ใจใต้ เป็นโครงการที่เกิดจากดำริของพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ อดีตประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ ซึ่งได้รวมทุกภาคส่วนในการร่วมแสดงพลังของแผ่นดิน เพื่อมอบโอกาสให้แก่เยาวชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ จังหวัดสมุทรปราการได้รับคัดเลือกจากโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ นำเยาวชนจาก 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวน 30 คนมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับครอบครัวอุปถัมภ์ 15 ครอบครัวในจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อเชื่อมโยงให้เป็นเครือข่ายครอบครัว โดยในระหว่างที่พักอาศัยกับครอบครัวอุปถัมภ์ เยาวชนเหล่านี้จะได้ศึกษาวิถีชีวิต วัฒนธรรมความเป็นอยู่สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ในจังหวัดสมุทรปราการ รวมถึงการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันของประชาชนต่างเชื้อชาติ ศาสนาด้วยความสามัคคีปรองดองสมานฉันท์พลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์ ประธานองคมนตรีนายกมูลนิธิ สานใจไทยสู่ใจใต้ ได้ให้โอวาทแก่เยาวชน ว่าขอให้นำความรู้ที่ได้รับในกิจวัตรประจำวัน การศึกษาการประกอบอาชีพภูมิปัญญา สภาพแวดล้อมความเป็นอยู่และวิถีชีวิตของชาวจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง และนำไปสู่ความสมานฉันท์ในสังคมไทยให้เกิดขึ้นต่อไปในอนาคต Street News ทีมข่าวภูมิภาค
ผมนายภูมินทร์ คงทน เยาวชนสานใจไทยสู่ใจใต้ จากจังหวัดปัตตานี รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง
เรียนท่านพลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์ ประธานองคมนตรีและประธานโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ และคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาววรลักษณ์ ดีมุสา มีความรู้สึกดีใจที่ได้เข้าร่วมโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ และรู้สึกขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ที่มอบโอกาสนี้ให้กับหนู และเยาวชนจากภาคใต้ที่ได้รับการเข้าร่วมโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ค่ะ
ขอบคุณครับ เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด ท่าน ครอบครัวอุปถัมภ์ เยาวชนทุกคน และผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่ได้ กรุณามาร่วมกันในวันนี้ ก่อนอื่นผมก็คน สมุทรปราการเหมือนกัน แต่ว่าเป็นคนสมุทรปราการทางฝั่งตะวันออก อาจจะไม่ทราบ ว่า นะครับก็เป็นชุมชนมุสลิม ไปทางด้านตะวันออกอย่างที่ผมได้เล่าให้ฟังว่าไปทางคลองตัน ไปทางลาดกระบังนะครับถ้านั่งเรือเนี่ย ตามแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะใช้เวลาอย่างน้อยๆเกือบ2 วัน กว่าจะอ้อมคุ้งน้ำนั้น
ขอบคุณนะครับเป็นอย่างยิ่งเลยที่ได้พบปะกับท่านในวันนี้นะครับ มัดจุลยานนท์นายอาดิลัน